จะ好退，还有边啊，一改来放一个硬个นะ，伊呢无退。啊。
我像这条尾像薄咧นะ，爱莫只水了了咧。
我做这个，会开久了个袂？
袂。
袂久了啊。
袂袂，咱咱个水有飞来飞去，แล้ว一袋有爱饲鱼，饲鱼红鱼、金鱼，放这袋。
放这袋，还有这皮，这皮一个一个只只袂顾水啊。
袂。
嗯，袂就好。
แล้วจะใส่个水有点点来摇摇死，啊，แล้ว
你有试出来无？
无就会见人了做遐尾予伊来做啦。
我咧等啦。这个只只นะ，遐青边นะ也顾水นะ。我逐逐行。
予伊冷风做。
欸，我打你听。
用พลาสติก啊，
我打你听啦。伊呢，一盖这个青边，啊，一土地盖，伊食啦就买咯。土地食啦买，青边啦，伊顾就走别个。按呢生，我实在你来顾个花枝。
花枝有无树、无无食、无草，推了袂影。我予伊叫做有有树、有草、有食，形啊，有形啊，有食啊，แล้ว影影นะ。
เขา这个呀，长长脆脆นะ，又长较长长脆个买。
เอาปลาคาร์ฟญี่ปุ่นน่ะ ปลาคาร์ฟหยิกปึ้งไก่ฮื้ออะหยิกปึงฮื้ออะแล้วอยู่ในปังเขาอีสิวไล่สิวคือ
这个最最นะ
50只100只遐啥？
毋是啊，水做。
水做妹，这么无遐无问到水咱有切水清清啊，洗洗啊，洗洗啊，那么洗予伊。
咩？还要水走过来走过去。
是啊。
走走过来走过去。
水又飞来飞去啦。แล้วอยู่นั่งต่ออยู่ต้อยแล้วเจ็บปึงนะ อยู่มอชุกไหลนะไก่จุ้ยเอียวเอียวสีนะอูฮือสิวไล่สิวคือ好无？
欸欸，好，好，的确要嘛比较个休息都白
是啊，休息白白了了。
毋是，的确大收掉，他这张咪买，这张咪伊较较婆较这个多。好了哦，佢对半样好，佢对半收白放人输人人脏就好，他也水才退呢，个鱼才退去。好，好这个个个个都贵些数。好好个树个哎，这个个都白，好刷人铺，有年我去。
刷人婆有命搬去，去出只平平，这个冰搬掉，搬掉了哈就刷，去个高吼，就刷修人张有命写书，就当去边。还有去对去张嘢，对管怎么样过？怎么袂影？怎么袂影？一较就袂影，好甲这书有个有灵人，他一半么样个，爱个好，家己修有命者，修有命，好，好，啊，这长长脆脆啊，买，买，较杂，较杂较团就好，较杂啊。
好吧。 ครัวตาปังสือลี่ โอ้ย เงี้ย ค่อยๆ ตกแต่ง ค่อยๆ ประดับ ค่อยปรับปรุง ให้มีแต่เรื่องใหม่ๆ ปรับตัวตลอดเวลา
ตรงนั้นก็ควรให้休息。 有时爱去洗咧，ควรให้休息。好，นี่ 这个
นะ
好好 นี่ คือจังแซ่ แซ่หมอสามารถจะไม่ใหม่ นั่นคือแป้งนั่นเธอมีจีก่อน
ก็ไม่กิน
เนี่ย ที่คือจังแซ่โกแซ่โกจังกากุ้ยก็ห่อ กาอันเล่ามากากุ้ยก็ห่อ อันนั้นหยิบแป้งจะถอยกินก็ไม่ มันจิก็ไม่ได้สามีมี นั่นคือแป้งถอยกินจีก่อน
นั่นก็สิได้เอกแป้ไม่หอยถ้อยไก่ เอกแป้ก็สิมออีสือ แล้วอยู่จะมีบางกอก ไม่นั่งหยิบเอกแป้อยู่ทงทงถ้อยกิ่งอี อีถ้อยกิ่งนั่งยังแซ่ เอกแป้อยู่เตียกามีมี
จะมี
จะมีหนังหยิบเอกแป้หมอถ้อยไก่ แต่ไม่โหนังถ้อยหยิบคือได้อีคือไม่หมุงนั่งอ่ะ จีเวลาหยิบเอกแป้อ่ะ ชุกยิบชุกยิบ นั่งอยู่จะหออีเอียวตาหอถ้อยหมออีสือเนี่ยแซ่ ใช่ไหม 因为นั่งหลีจะเตี่ยวเมื่อนั่งจะเตี่ยว นั่งต่อจีเข้า มันสีด้านหนังแล้วหยิบเอกแป้หรือถ้อยอีใช่ไหม ตาโปจาเพราะว่า มันถ้อยแล้วมออีสือ ดูแล้วมันดูไม่สุภาพเนี่ย หมอถ้อยดูแล้วมันดูไม่ดี ห้องน้ำก็เลยต้องปิดด้านหน้าหน่อย ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวหน่อยนะ 好吗？好吗？好吗？ <laughs>
做家己个来就好。
好嘞。
做咩啊？做家己个，你白白讲。
好了，好，行来行去。
呢，毋是行来行，爱白讲来呢，有样擦擦。
เออ ว่าแล้ว <laughs> เสียจี้ เสียตังค์ก็ดีอยู่แล้ว
看那些。
เสียจี้อยู่ห่อเลย
人这里来呢，钱银好势，ไม่ใช่西伯高，你无钱银无西伯伊袂高。
มีกะ
如果钱银有西伯。
แปลว่าอะไร
哎，那个话这。
แปลว่าอะไร
แปล 钱该钱该来做事，毋是人来做事。你听无去啊？有钱人啊，高得贵拖吧，你有钱啊，阁有啥物人来做，伊就做。你无钱，佢共你强强，伊无爱来。共咩大家用钱，用钱做事。
เหรอ
用钱做事。
ใช้เงินทำเรื่องราวต่างๆ อ๋อ
นี่
用钱做事นะ
用钱做事，毋是强人，人
毋是强，钱强啊，钱做事，เงินเนี่ยสามารถบันดาล
用钱做事。
ให้เรื่องต่างๆ ทำให้ได้ ไม่ใช่ว่าใช้คน
你比像啦，无钱你去共伊去强啦，
เก่งขนาดไหนมันก็ไม่มา เหรอ 无钱又无变来，铁强会是无，无强又无，铁强会是无用钱无来。 เหรอ
钱无来，
โอ้ มีอย่างนั้นด้วย
用钱做事。
用钱做事นะ
你大家来讲到比较有
เหรอ
对呀，对呀，这遐公山园。
เหรอ เพราะอะไร
นั่งตึงหน้า公山园，吼นั่ง
สวนสาธารณะ
สวนสัตว์
บ่ สวนสัตว์ก็สิ คือต้อยก็สิ อู่ โฮ่ว อู่เชีย นี่ว่าสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ การ์เด้น ทีเนี้ย
ตึงนั่ง นั่งตึงนั่งก็ได้ 花园。
花园。
คือสวน นั่นคือ公山园。公山 กับเนี่ย 公กับ 有公，有公กับ有山。
เหรอ
叫公山园。
อ๋อ หรือต้องใช้ไม้เท้าอะ หรือไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ ที่有这个个路康啊，行了有
เหรอ หรือบอกว่าหรือสบายมาก หรือแข็งแรงสบายมากอะฮะ อันนี้บ้านพักนะครับ
那个，你无去山头公山园佚佗。
ติกอ
还有山头啊，公山园。
山头我毋记得去了，ลืมไปแล้ว
伊种遐，遐树啊，你看种济济，那个公呀，有公，佮有山。
ไหนอะ 山到底个啊，这个啊？
你那这些可比的，有公有个有公，公老公，还阁有山，山来个，伊呢个来帮助人有山，哦，来个帮助有山。
เหรอ
你说有的你一定听嘛。
เหรอ 我听我อัดเทปเลย 我听แล้วบ่记得 บ่จำไว้อะ
好，这样子，伊呢นะ 这我当你听你莫去啦，这厝顶这把门啦，你把掉，这你个厝顶无。
โอ้ เหรอ
毋是，啊，我见面用铁道就有嘛呢，这个这厝顶的，伊无用。
ใช่ไหมล่ะ เขาพูดก็หลุดพูดก็ขอ อันนี้ใช่ นี่คือถอยเนี่ยสักสัก สักอ่ะ ที่จะได้สู้เป็นหมอ เขาไป โออ่าง โออ่าง ที่คนนั้นกึ่งกึ่ง ที่ก็โออ่าง เขาไปเร็วแรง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 
บ่ค่อยยั่วอ่ะ
唔是，无了两个会有杀有杀。
เหรอ
เออ ตา เออ แรงแรง เออ ท้องร้อง เออ ท้องร้อง เดี๋ยว เออ ท้องร้อง 我这个เออ ท้องร้อง สักว่านี่คือ อันนี้นี่ อันนี้ กินนี่จะเจ็บเนี่ย จะหอตรง
จะอู ไอ้บอยไก่ ไก่อะไรนะ อีสานนะ อุดรนะ ไก่
ไก่ ไก่ห้าเหล่า
ไก่ ที่เขามา ไก่เหมือนกัน ไก่อะไรไม่รู้ ไก่อีสานเสียงหอเจี๊ยะ มีชื่อเสียงอ่ะ เดี๋ยวอาปอยไล่มึง บ่อยไล่ เตาจวงบ่อยไล่ หอเจี๊ยะ
ยังสิ ยังสิดาวไก่ห้าเหล่านะ เสียงชุบเมียนะ
ไก่ห้าดาวอีกก็สิฉี่ไก่ ยังไม่ไก่ ไก่อาปอยบ่อยไล่ เกียมเซียม เกียมเซียมไง ไก่ทางอีสานน่ะ เกี่ยวตาเดียววิเชียรบุรีหรือไอ้ที่ติดไป เพชรบูรณ์น่ะ ยังไม่ไก่ ไก่ล่องกวาง ไก่ล่องกวางอ่ะ ไก่ล่องกวาง เออ 唔ใช่
จังคือไก่ยายอัน นั่งรถถอ รถถออิ้วอ่ะ ถออิ้วอ่ะ ตัวถังกี่ติงไม้ ให้แล้วก็ขี้คืออกนะ พังซี่ละ
เหรอ
กี่ติงไม้แล้วปักแทง
ไก่อบฟาง
ปักแทงบัก เอ๊ะ คือเวิร์มนะ คือตีกอลำแต่ ทางนั้นมัน แต่นั่งก็ถออิ้วอ่ะ
สงสารไก่ ถัง โดนเผา
ให้ยังก็อีกก่อนเนี่ย ให้เราขึ้นล้อตัวอก
ว้า
พังซี่
听แล้ว惊死 ไก่ก้อยค่อยดังเสียเตียวอ่ะ โดนไก่โดนเผาอ่ะ บ่อยขอเสียงอ่ะ สงสารนะ สงสารนะ
ไอ้ป้อยจะพังซี่นะ
โอ้ย ว่าฟังแล้วกลัว เอาไก่ไปเผาในถัง แล้วพังซี่หอมมากอ่ะ <laughs> อุ้ย ตายทั้งเป็น
ที่ก็ยังไง สอสือ แล้วนั่งไม่ตา ซื้อใจตา องค์ตาก็ยา เราจบ เราจบชอบหมอเจ้า ซื้อใจเหมือนเจ้าเหมือนนะ อีแกมันเก่าเหลาจุย เขาก็ จะฉีดจะตัง
ฉีดยา ฉีดยา
จะตังนะ
ไม่ถึงอายุ ยังฉีดยาอีก อาหาร
เหมือนไม่ฉีดเอ
ใช้ยา
ก็หมอเจ้า
มันก็จะไม่อร่อย
นึกไม่คือหัก นึกไม่คือเงียงนะ
ไก่ล่องกวาง
ไก่ล่องกวางนะ เช่าเนี่ยเห็นเช่าเสีย ก็จะลงทีนะ นึกไม่คือเงียง
นะ
เออ 我นั่งตานึกไม่คือนึกนะ นั่งถึงนั่งนะไม่เงียงนะ หมอเจ้า จึงเอียเหียง
นะ มีแต่กินยา
นี่ที่ทำไมนะยัง唔知有五个香，有五个香กับ五个酸，有当食得好势，你莫有，你才来食喏，臭也行，明白啦？哦，实在说点事啊，无你有人食这个要酸，
นะ
这酸臭。
เดี๋ยวกินที่
酸臭厉害死นะ
อ่ะ ปอยบอยไก่อีสานล่องกวางไหม เดี๋ยวถามอีเมืองนี้ บอยไหล หน่อเจี๊ยะสองตัว เดี๋ยวเอามากินตอนเที่ยงครับ สวัสดีครับ
有那。